สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มาอวด ไม้ตระกูลเศรษฐีที่น่าปลูกน่าสะสม เบี้ยเศรษฐี เบี้ยเศรษฐีเป็นไม้ ตระกูลเศรษฐีที่ปลูกเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ เพิ่งทำคลิปไปยังไม่ถึงเดือนนะคะเพื่อนๆคะดูความงามของเขา แต่กิ่งก้านสาขา มาเต็ม สวยงามมากค่ะ ต้นเบี้ยเศรษฐี เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่าช่วยเรียกทรัพย์ ช่วยเรียกความเป็นเศรษฐีหรือมีอยู่แล้วก็ มีแล้วมีอีก เรียกว่ามีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีเงินใช้เป็นเบี้ยเลย ประมาณนั้น เขาถึงได้ชื่อว่าเป็นเบี้ยเศรษฐี เป็นไม้ ตระกูลไทรที่ทำเป็นไทรดัด เป็นไม้ดัดได้ สวยงาม แล้วก็ความที่เขาเลี้ยงง่ายเจริญเติบโตง่ายเวลาทำบอนไซก็คือ สวย แต่ว่าแล้วก็อีกอย่าง ถ้าปลูกเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เพื่อขาย เพื่อจำหน่าย ก็จะ ขยายพันธุ์ได้ปริมาณ ได้เร็วเพราะเขาติดเร็ว แล้วเขาก็แตกกิ่งก้านสาขาเร็วงามเร็วยิ่งงามเร็ว ยิ่งขายได้เร็วยิ่งเรียกเงินเข้ากระเป๋าเราได้เร็วได้มาก แล้วก็ การให้น้ำ2 หรือ 3 วันให้น้ำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะใช้วิธีนั้นเหมือนกันค่ะ2 หรือ 3 วันให้ทีหนึ่งแบบว่า ไม่ได้ประคบประหงม แล้วดินที่ปลูก ปักชำครั้งแรกก็เป็นดินก้ามปูไม่ได้ผสมวัสดุปลูกอะไรเลย ดินก้ามปูล้วนๆปลูกง่าย แล้วได้กิ่งพันธุ์มาก็คือ ได้กิ่งพันธุ์มาตอนค่ำแล้วตอนค่ำของวันถัดไปถ้าจำไม่ผิดนะคะถึงได้ปลูกลงดิน เพราะว่าได้มาพร้อมกันเยอะแล้วก็ลืมเขา วางเอาไว้แล้วลืม แล้วก็ปลูกลงดินแล้วไม่มีใบสลดนะคะไม่มีใบเหี่ยว มีใบอยู่แค่ไหนก็คืออยู่แค่นั้นใบไม่ร่วง ถ้าเลี้ยงให้งามๆใบเขาไม่ร่วงนี่เป็นพุ่มใหญ่สวยนะคะ แล้วก็อีกอย่าง ถ้าอยากให้เขามีทรงพุ่มที่สวย อีกวิธีหนึ่งก็คือเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดจัด ยิ่งอยู่ในแดด 100% เขาก็ ยิ่งออกแตกพุ่มออกมางาม คือลำต้นไม่ยืดมากอันนี้ขนาดว่าเขางามเร็วนะคะ ถ้าลำต้นยืดแล้วห่าง ข้อใบห่างแตกใบออกมาห่างก็จะไม่ค่อยสวยเด่น แต่ถ้า ลำต้นค่อยๆยืด ใบเขาก็จะออกแบบ สองข้างเนาะ แตกออกสองข้างคู่ขนานขึ้นไปเลยทีนี้กิ่งใหม่ก็จะแตกออกมาตามข้างใบตามซอกใบ ถ้าเลี้ยงให้เขาสมบูรณ์ จะทรงพุ่ม สวยแล้วก็ใบเขาเป็นไม้อวบน้ำ แต่แข็งแต่ใบแข็งแรง จับอย่างเงี้ยนะคะจับดูนี่ใบแข็งแรงเหมือนจะไม่แข็งแรง แต่จริงๆแล้วแข็งแรง อันนี้เป็นกล้องหน้าถ้าเป็นกล้องหลังนี่จะเขียวสดเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาเขียวสด แต่รุ่นนี้ใช้กล้องหน้าทำคลิป สีก็เลยเขียวจาง ทีนี้มาดูวิธีปักชำ ชำวิธีไหน ติด 100% ได้ผลเร็ว แต่กอเจริญงอกงามได้เร็ว วิธีเลือกกิ่งปักชำ เนื่องจากว่าเขางามเร็ว เขาก็จะแทงกิ่งออกมาเร็ว ทีนี้กิ่งแบบนี้ยังอ่อนอยู่ ก็จะเลือกกิ่งที่ออกสีเข้มๆ จะเห็นจะลักษณะของกิ่งสีของกิ่งจะตัดกันเด่นชัดนะคะ ลำอ่อนกิ่งอ่อนของเขาก็จะออกเขียว ออกแดง บางส่วนก็จะแดงแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนี่คืออ่อนอยู่ ทีนี้เวลาเลือกกิ่งปักชำ เลือกให้ติดกิ่งที่แก่ด้วย จะออกสี เปลือกไม้สีเทา ตัดกันเด่นชัดนะคะอย่างเช่นกิ่งนี้นะคะ ส่วนนี้ขึ้นไปคืออ่อนอยู่ทีนี้พอข้างล่างก็จะเป็นกิ่งแก่ แต่ว่ารุ่นนี้จะตัดกิ่งนี้ เพราะว่าดูเขามีอายุมากแล้วเป็นกิ่งแม่พันธุ์ เนี่ยค่ะ ก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งไม้ตัดนะคะ เลือกตัดเลย ได้มาแล้ว ได้มาแบบนี้แล้วก็มีกิ่งเล็กๆติดมาด้วย รุ่นนี้ก็จะ ตัดกิ่งเล็กแล้วก็ปักชำไปด้วยกัน ตัดกิ่งออกเพื่อให้เรามีพื้นที่ที่จะเสียบเขาลงไปในดินได้ลึกพอประมาณ อย่างน้อย2 นิ้ว ปักกิ่งที่ลึกลงไปใต้ดินนะคะ ถ้าเราตัดถ้าเราปักตื้น เขาจะติดช้า ถ้าเราปักลึกเขาได้ความชุ่มชื่นในดินตลอดเวลาก็จะติดเร็ว ก็จะตัดกิ่งเล็กออกไปเลย ได้แล้ว ทีนี้ ก็จะเหลือพื้นที่ให้เราเสียบลงไปในดิน ประมาณ2 นิ้ว กิ่งเล็กที่มีใบติดอยู่ เราก็ ดึงใบออก ตัดออกไปเลย พอตัดออกมาแบบนี้ก็จะเห็น เด่นชัดความแก่อ่อนของกิ่ง ช่วงที่เขาเริ่มแก่ก็จะออกสีเข้มๆ อันนี้คือจากนี้ไปก็คือเริ่มอ่อนเป็นกิ่งอ่อนอยู่ ทีนี้เราปักชำลงดินในส่วนที่แก่ก็จะติดง่าย ดินที่ใช้ปลูก Lunee หมักน้ำเอาไว้แล้วก็คือว่า รดน้ำให้ดินเขายุบอยู่ตัว เพื่อเวลาปักชำแล้วดินแน่นเวลาเรารดน้ำดินแน่นกิ่งชำใหม่แบบนี้ที่ไม่ใช่กิ่งชำที่ติดรากมาที่เราไปชำน้ำก่อนอย่างนี้นะ ดินต้องแน่น ถ้ากิ่งชำใหม่แบบนี้นะคะดินต้องแน่น เขาถึงจะติด ได้มาแบบนี้ก็ปักชำลงไปเลยค่ะ เสียบลงไปเลยถ้าเขาแข็งแรงพอประมาณ ใช้ช้อนช่วย แล้วก็ Lunee สะดวกใช้ช้อนกดเนาะ กดข้างๆกดข้างๆให้แน่นๆ แบบนี้ติดแน่นอน 100% แล้วก็ วางในที่ร่ม ก็รดน้ำก็ลักษณะหยอดเนาะ ไม่รดมากเพราะว่าเขายังไม่มีราก ถ้าน้ำขังในขณะที่เราชำ เขาได้น้ำมากเกินไปก็อาจจะเน่าได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อาจจะรดน้ำ นิดหน่อย ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้วันละครั้ง ก็ดู กิ่งที่เหลือก็จะ ไปปักชำลงในกระถางใหม่เพราะว่าเขาโตเร็วมากชำกิ่งละกระถางกระถางกระถางก็จะได้จำนวนปริมาณเยอะวันนี้ก็จะได้4กระถาง พอปักชำเสร็จก็วางไว้ในที่ร่ม ประมาณ1 เดือน เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกมาเร็วเราก็ ค่อยๆปรับเขาค่อยๆเอาออกมาเพราะเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดแต่ช่วงที่เราปักชำวางไว้ในที่ร่ม จะเป็นการดีกับเขา รากเขาจะออกมาเร็ว แล้วค่อยเอาออกมาปรับลงในแดดให้วาง กลางแจ้ง ได้แดด 100% เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาได้เร็ว เบี้ยเศรษฐีเป็นไม้มงคลที่น่าปลูกน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะราคาก็ไม่แรง ปลูกแล้วงาม แต่กิ่งก้านสาขารวดเร็วให้เราได้ชื่นอกชื่นใจ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะมีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆทุกวันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ